ค่ะ เราพร้อมเดินแล้วนะคะ สตาร์ทจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ วิ่งวิ่งก่อนนะคะ สตาร์ทจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ดูน้ำทะเลนะคะ สวยมากไหม ทะเลน้ำจืดนะคะ เอาคุณพี่ say hello หน่อยฮัลโหล นะคะสตาร์ทเดินเดินเดินอ้าวเดินเดินเดิน
ฮัลโหล วันนี้เดินแล้ว
เดินอีกแล้วนะคะสองสาวนะคะ ได้แต่กำได้แต่สุขภาพนะคะ
เงินไม่ได้
เงิน เงินทองไม่ได้นะคะ เดินตั้งแต่เช้ายันสามทุ่มเงินทองก็ไม่ได้นะคะ วันนี้ได้ผ้าพันคอนะครับทูเตนทักพี่พรมากๆนะคะได้พันคอคู่เลยนะคะลูกเสือ ลูกเสือนะคะ วันนี้ลูกเสือนะคะได้พันคอผ้าพันคอนะคะ แล้วก็ได้กระเป๋ากระเป๋าด้วยนะคะให้พรจับอย่างนี้ถ่ายข้างหลัง
โอ้ยรถมา
ถ่ายข้างหลังจับอย่างนี้ถ่ายถ่ายเห็นกระเป๋าให้น้องหน่อยจับแค่นี้แหละยิงแค่นี้แหละมาโชว์ให้เห็นเห็นกระเป๋าไหม
เห็นกระเป๋าไหมคะ
เห็นไหมคะ
พกน้ำมากิน
เฮ็ดเฮ็ด บอกหน่อยบอก
กระหายน้ำ
เป็นกล้วย โยเกิร์ต แล้วจะแล้วเอาสุขภาพเพื่อสุขภาพจริงนะคะ เดินเดินถึงตรงนี้ก่อนนะคะ เออเดี๋ยวยืนนิ่งก่อนพี่วันอยู่ตรงนี้นะคะ เน็ตปากเก็ตนะคะเพื่อนๆรักนะคะทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะช่วงนี้มาดามไม่ค่อยเล่นเฟซนะคะโพสต์วันละห้ารอบนะคะ ได้สุขภาพฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบนะคะบ๊ายบาย นี่ต่อใจพี่วัน นี่ต่อใจพี่วันนะคะ
ไปไปไป
อ่ะเดิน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 นะคะ
ก่อนเดินเดินเดิน
เดินเดินเดินวิ่งวิ่ง วิ่งไหวไหม โอ้ยถึงลมแล้วนะคะ ถึงลมแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เดินเน็ตปากเก็ตนะคะพี่น้องดูวิวนะคะ สวยมากค่อยๆเดินไปนะคะน้ำพี่น้อง น้ำ นกนกกระจิกนกกระจิกนกกระจิก ออกมาแต่แปดโมงเช้านะคะเล่นเฟซนะคะ <laughs> เดินเล่นเฟซนะคะบรรยากาศได้บรรยากาศมาก อยู่นี่นะคะเพื่อนๆ ดูวิดีโอมาดามก็พอนะคะถ้าคิดถึงนะคะ สตึกเป็นไงมั่งเนาะ อยู่ตรงนี้นะคะสตึกอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ยวันนี้มีความสุขนะคะได้คุยกับทักทายคุณย่าแต่เช้าเลยนะคะ คุณย่าก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ มิสเตอร์ฮานชาดฮาน ชาดฮานใหญ่อาหารโน ใหญ่อาหารโนสกูเจนนะคะสวยมาก สวยมากนะคะ พี่น้องข้างๆนี่เป็นแม่น้ำนะคะ ข้างๆนี่เป็นแม่น้ำ ลงไปนี่ก็เป็น
นั่นน่ะน่ะดูตัวนะมันกัดน่ะต้นไม้เห็นไหม
ฮะ
น่ะ น่ะมันกัดรอบแล้วมันก็ขาด
โอ้จริงๆด้วยเออ อันนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ตรงนี้นะคะถนนนะคะ ถนนแล้วก็ป่านะคะ วันนี้มื้อนี้ไม่ได้กินมาหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวไปพักไปพักตรงนั้นนะพี่เนาะไปนั่งตรงนั้นก่อนไปไปนั่งกินน้ำมาก่อน เอาน้ำมาเหรียญมากินพี่น้อง มีความสุขหลายนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะ แต่งานไม่มีทำนะคะ <laughs> หัดเอาได้สุขภาพนะคะ เดินไปเดินมาได้ห้าพันแถมได้สุขภาพด้วยนะคะ มีเพื่อสิจ้างเหตุงานบ่พี่น้องมีบ่ทักทายมานะคะอยากทำงานนะคะ ปูดปุระหินบ้านเพิ่นพี่น้อง หินบ้านเพิ่นนะคะ หินบ้านเพิ่นนะคะ อืม
ใครจะจ้างไปทำงาน
ใช่นะ เออมีไฟจ้างเหตุงานบ่พี่น้องมาเด้อกำลังสิออกกำลังกายกำลังสิแข็งแรงนะคะกำลังจะ firm นะคะ อยากสุขภาพแข็งแรงพี่น้อง อยากทำงาน มีคนจะจ้างไหมคะถูกๆก็ทำนะคะทำความสะอาดบ้านก็รับนะคะ รีดผ้าก็รับเด้อพี่น้องเด้อ ขายของก็ขายนะคะ อยากได้อะไรสั่งมาดามได้นะคะมาดามจัดให้นะคะ ขายของนะคะอยากขายนะคะ อยากเดินก็พาเดินนะคะ <laughs> อยากออกกำลังกายก็เดินได้นะคะพาเดินได้นะคะจ้างทัวร์ได้นะคะ <laughs> อยากเดินจ้างทัวร์ด้วยนะคะพี่น้องเอ้ย รับทุกอย่างนะคะ หาเงินจะกลับบ้านนะคะแต่ยังไม่มีใครจ้างสักคนเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปดูน้ำ ไปดูที่เราพักก่อน ไปถ่าย ถ่ายวิดีโอก่อนพี่น้องวิวบ้านเพิ่นงามงาม เดินไปเดินมาได้ห้าพันโอ้วิดีโอหลายหลายช่วงนี่พี่น้อง วิดีโอหลายหลาย เก๊ วิ่งเก๊วิ่ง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  เก๊พรนะคะก็ค่อยเดินนะคะวันนี้วันนี้ก็ค่อยเดินนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูน้ำก่อนนะคะ กินน้ำก่อนนะคะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ พักดื่มน้ำก่อนนะคะ พี่น้อง เดินเดินเดิน อยู่ เน็ตปากเกนนะคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ น้ำทะเลพี่น้อง พักก่อนนะคะ น้ำก่อนนะคะ ดื่มน้ำก่อนนะคะ ดื่มน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ มา เด็กอนุบาลนะคะ เด็กอนุบาลนะคะ พากัน เดินเล่นพี่น้อง มาเข้าค่ายนะคะ เข้าค่ายเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยร้อนแล้วนะเนี่ย ถอดผ้าได้แล้วนะคะ ร้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถอดผ้าก่อนนะคะ พักก่อนนะคะ อยู่เกิดนะคะ อยู่เกิดนะคะ เพื่อนๆอยู่เกิดนะคะ อยู่เกิด กระดาษ ของหวานนะคะ ทิชชู่นะคะ แล้วก็ N N N โลออยนะคะ โควิดนะคะ น้ำมัน ออยนะคะ โควิดนะคะ ล้างมือนะคะ ก่อนทานอาหารนะคะ อืม ดื่มน้ำก่อนนะคะ ได้ได้ขวดใหม่นะคะ พี่พรให้มานะคะ เปิดยังไงล่ะเก๊ เปิดยังไงปิดแบบไหน หมุนเหรอ อ๋อ แบบหมุน
อย่าให้นี่มันหลุด อย่าเปิดตรงนี้มันเดี๋ยวไอ้ไอ้ยางมันจะหลุดน้ำจะรั่ว
นะ โอเคโอเคเออเออถ้างั้นอย่างนี้เลย พี่พรมีขวดแล้วพี่พรต่างหากใช่ไหม โอเค อืม อ่าชื่นใจนะคะ ชื่นใจมากนะคะ ดื่มก่อนนะคะ วันนี้วันนี้มามาทานข้าวป่านะคะ เพื่อนๆ มาพี่พรมามามาเข้ามาเข้า YouTube หน่อย มาเซฮัลโหลหน่อย
เนี่ย เนี่ยกลัว
<laughs> โควิดนะ มีวันมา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 ลงอันนี้หน่อยในกล้องน่ะ เดี๋ยวดูดูดูหลุมนี้ก่อน <laughs> เอาอีกวัน ทำความสะอาดนะคะ พี่น้องเอ้ยอยู่เกิดอยู่เกิดอยู่เกิด กินนี่พอเนี่ยกินเนี่ย
แมว
เพื่อนอะไรมากิน
เทออกมา
แซ่บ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 
ได้กินน้ำก็ชื่นใจนะ
ชื่นใจมากอืม พี่น้องได้มาออกกำลังกายขึ้นมากินบ่ห่วง อ่ะ อืม อ่ะ พี่พรกินอะไรเนี่ย พี่น้อง งามบ่พี่น้องงามบ่ห้ามบ่ กล้องสวยมาถ่ายรูปพี่พรกินแล้วก็ค่อยเป็นมือกล้องนะคะ เราต้อง จัดหนักนะคะวันนี้ เดินไปเดินมาได้ห้าผ่านอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวมาเราก็ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วนะคะมากันมาเล่นน้ำนะคะ <laughs> เล่นน้ำนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะสวยมาก พี่น้องมึงเจ้าโหลทักทายบ๊ายบายพี่พร เขากล้องให้วันหน่อยบ๊ายบาย มาออกกำลังกายกันนะคะสองสาวนะคะเพื่อนๆเบื้องน้ำทะเลพี่น้อง ยกกล่องบ่ได้มันจะตกน้ำมันจะลงน้ำมันจะรุดมือพี่น้อง สวยมาก โอเคนะคะบ๊ายบายรักนะคะเพื่อนๆรักนะคะไอพี่พรมาจบจบกล้องหน่อยมายืนคู่กันหน่อย อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะคิดถึงนะคะไทยแลนด์ วันนี้ได้หลายกิโลแล้วนะคะบ๊ายบาย